ทำยังไงให้เก่งขึ้น ถ้าวันนี้คุณอยากจะเก่งขึ้น ให้คุณทำ4สิ่งนี้ 1. อ่านหนังสือวันละ 30 นาทีทุกวัน เมื่อคุณอ่านหนังสือวันละ 30 นาทีทุกวัน มันจะทำให้คุณรู้มากขึ้น เมื่อคุณรู้มากขึ้น มันจะทำให้ตัวคุณเก่งในเรื่องนั้นๆ เรื่องที่คุณต้องการอยากจะเก่ง ดังนั้นคุณต้องฝึกวินัยในการอ่านหนังสือวันละ 30 นาทีทุกวัน เมื่อคุณฝึกเป็นประจำ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีนิสัยรักการอ่านและทำให้คุณเก่งขึ้น 2. เรียนรู้ทักษะใหม่ๆทุกเดือน ฝึกทักษะใหม่ๆทุกเดือน การที่คุณเรียนรู้และฝึกทักษะใหม่ๆทุกเดือน มันจะทำให้คุณรู้มากขึ้น เก่งมากขึ้น คุณจึงต้องตั้งเป้าหมายและวางแผนเพื่อให้ตัวเองได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ฝึกทักษะใหม่ๆทุกเดือน เพื่อทำให้ตัวคุณเก่งขึ้น 3. ฝึกแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เมื่อคุณแก้ปัญหาได้มันจะทำให้คุณเก่งขึ้น แต่วันนี้หลายคนพอเจอปัญหาก็จะหนีปัญหา มันจึงทำให้ตัวเขาไม่ได้พัฒนาชีวิตของเขาไม่ดีขึ้น ดังนั้นเมื่อคุณเจอปัญหา คุณอย่าหนี คุณต้องหาวิธีแก้มัน ต่อให้มันยากแค่ไหนก็ตาม เมื่อคุณแก้ได้ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้น ยิ่งคุณฝึกแก้ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณได้มากขึ้น มากขึ้น มันจะยิ่งทำให้คุณเก่ง เมื่อคุณเก่งขึ้น มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว เพราะการแก้ปัญหาเมื่อคุณแก้ได้ มันจะสร้างเงินให้กับคุณ 4. สอนสิ่งที่คุณรู้ให้กับคนอื่น วันนี้คุณไปเรียนอะไรมาให้เอาสิ่งนั้นมาสอนให้กับคนอื่น หรือคุณทำอะไรมาแล้วมันประสบความสำเร็จให้เอาสิ่งนั้นมาสอนให้กับคนอื่น เพราะการสอนมันเป็นการทบทวนที่ดีที่สุดที่ทำให้คุณไม่ต้องไปเรียนซ้ำทำให้คุณจำได้ง่าย ยิ่งคุณสอนมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้คุณเก่งเร็วขึ้นเท่านั้น ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้น 1. ให้อ่านหนังสือวันละ 30 นาที 2. เรียนรู้ทักษะใหม่ๆทุกเดือน 3. ฝึกการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน 4. ให้เอาความรู้ที่คุณมีไปสอนให้กับคนอื่น มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เก่งได้เร็วและเก่งขึ้น อยากเรียนรู้วิธีการสร้างเงินบนออนไลน์ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ครูไก่โต้งออกมาให้